Talk Wave ninety-five point five.
พญาไท Enrich your life with our passion.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Talk Wave เก้าสิบห้าจุดห้า ในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์กับผมยงยุทธมัยลาภครับ พร้อมเรื่องราวที่หลากหลายของสังคมไทยจากมุมมองของผู้ที่เป็นกำลังสำคัญในมิติต่างๆ เพื่อร่วมสร้างสรรค์และเสริมสร้างพลังบวกให้กับสังคม เป็นขวัญและกำลังใจให้ทุกคนก้าวเดินต่อไปด้วยความมุ่งมั่น มั่นใจ และมั่นคง พร้อมวิธีการดำเนินชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ที่เอื้อต่อการมีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ ท่านผู้ฟังสามารถติดตามการเคลื่อนไหวของเราได้ผ่าน ym dot talkwave podcast ทาง YouTube และบน Facebook Page Talk Wave และสามารถติดตามกิจกรรมของสมาคมเวชศาสตร์วิถีชีวิตและสุขภาวะไทย หรือ ที แอล ดับเบิลยู เอ ได้ทาง ที แอล ดับเบิลยู เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช มีข่าวมาประชาสัมพันธ์กันครับ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มองหาพื้นที่การเรียนรู้ที่นอกจากส่งเสริมพัฒนาการลูก ด้านการช่วยเหลือตัวเอง และการสร้างวินัยเชิงบวกให้กับลูก ยังให้แนวทางคุณพ่อคุณแม่ไปประยุกต์ใช้ที่บ้านได้ด้วย Daisy Learning Garden เปิดกิจกรรม Montessori Learning Group ให้คุณพ่อคุณแม่ที่สนใจแนวทางการเลี้ยงลูกแบบ Montessori เข้ามาทำกิจกรรมร่วมกับลูกๆ ช่วงวัย หนึ่งถึงสาม ขวบครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า เก้า ห้า หก สี่ หก ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า เก้า ห้า หก สี่ หก เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เดซี่เรย์ ดอท ซี โอ และนี่คือรายการ Talk Wave เก้าสิบห้าจุดห้า
Talk Wave ninety-five point five.
คนยุคนี้ทำงานหนัก
พญาไทพหลโยธินจึงทำงานหนักด้วย
เครียดกดดันมากขึ้น
พญาไทพหลโยธินเราจึงดูแลทั้ง physical และ mental
คนยุคนี้เวลาแทบไม่มี
เราจึงใช้ Digital Transformation ในการดูแล
ยุคนี้โรคภัยมันร้ายกาจ
เราจึงมีแพทย์เฉพาะทางที่ชำนาญ ยิ่งโลกเปลี่ยนไปโรงพยาบาลก็ยิ่งต้องล้ำหน้า สู่ยุคใหม่ของการดูแลสุขภาพ โรงพยาบาลพญาไทพหลโยธิน โทร หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง
Essence Extra Care ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้น ลดคราบเหลืองสะสม ด้วยพลังขจัดคราบจาก สาม เอนไซม์ ช่วยขจัดคราบเหลืองจากเหงื่อไคลที่เกิดจาก ดี เอ็น เอ มนุษย์ ลดกลิ่นอับ หอมนาน สามสิบ วัน ใช้ได้ทั้งผ้าขาวและผ้าสี เหมาะสำหรับซักเครื่องทั้งฝาบนและฝาหน้า มีจำหน่ายที่ห้างสรรพสินค้า ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ และช่องทางออนไลน์
สำหรับใครที่กำลังมองหาคอนโดที่ตอบโจทย์สำหรับครอบครัว ขอบอกเลยว่านี่คือโอกาสที่ดีที่สุด Best selection for you and your family ลดเวลาเดินทาง เพิ่มเวลาคุณภาพให้ครอบครัว กับคอนโด สาม ทำเลสะดวก สุขุมวิทพญาไทและเพชรเกษมจาก Land and House ใกล้ทั้งที่ทำงานและโรงเรียนชื่อดัง ในสังคมคุณภาพ ยูนิตน้อย สงบปลอดภัย ห้องแปลนดี อยู่สบาย แต่งเฟอร์นิเจอร์ให้ครบ เข้าอยู่ได้ทันที ดูโครงการที่สนใจได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอล เอช ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามโทร หนึ่งหนึ่งเก้าแปด
Talk Wave ninety-five point five.
บริษัท Land and House จำกัดมหาชน
นี่คือรายการ Talk Wave เก้าสิบห้าจุดห้า กับผมยงยุทธมยลาภครับ วันนี้แขกรับเชิญพิเศษของเราเป็นนักคิด นักเขียน นักจัดรายการวิทยุ นักบรรยาย นักบริหารการตลาดและประชาสัมพันธ์ ที่ปลูกฝังแนวคิดธุรกิจสีขาว โดยหลักการกลยุทธ์น่านน้ำสีขาว หรือ White Ocean Strategy และการสื่อสารบนพื้นฐานของความเป็นจริง ซึ่งเป็นต้นแบบการประชาสัมพันธ์ที่มุ่งเน้นเรื่องคุณธรรมจริยธรรมอย่างเป็นรูปธรรม ขยายผลอย่างกว้างขวางในสังคมทุกภาคส่วน และท่านยังเป็นวิทยากรรับเชิญบรรยายในหัวข้อคุณธรรมจริยธรรม ธรรมะ การตลาด การโฆษณา ประชาสัมพันธ์ กลยุทธ์การสื่อสารในภาวะวิกฤตครับ ขอเชิญท่านผู้ฟังรับฟังการสัมภาษณ์ ดอกเตอร์ดนัย จันทร์เจ้าฉายครับ อาจารย์ดนัยครับ ในภารกิจที่อาจารย์กำกับดูแลอยู่ณปัจจุบันนี้มีด้านใดบ้างครับ
ครับก็ถ้าจะเป็นส่วนตัวก็จะมีมูลนิธิธรรมดีนะฮะที่ตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี สองห้าสี่ ก็มีคำขวัญว่าเราขอเป็นประทีปแห่งความดีเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เพื่อนมนุษย์แล้วก็สรรพสัตว์ครับก็เป็นงานที่เป็นงานที่เราทำด้วยตัวเองแล้วก็มีน้องๆทีมงานที่เป็นจิตอาสานะครับแล้วก็มีบริษัทสองบริษัทที่เป็นในเชิงของธุรกิจนะครับแต่ว่างานที่เกี่ยวข้องกับทางสังคมหรือสาธารณะเนี่ยก็จะเป็นกรรมการนะครับขององค์การมหาชนอย่างเช่นศูนย์คุณธรรมนะครับแล้วก็ศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรนะครับองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ตอนนี้ที่ยังเป็นกรรมการอยู่ก็ประมาณยี่สิบกว่าองค์กรครับ ครับผม
และจัดจัดแบ่งเวลายังไงครับ
ครับต้องต้องขอบคุณเทคโนโลยีในช่วงโควิดเนี่ยนะฮะที่ทำให้เรา ไม่ต้องเข้าประชุมด้วยตัวเองสามารถซูมได้เลยยิ่งทำให้มันตอบโจทย์ตัวเองเพราะว่าบางทีเราจะวิ่งจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเนี่ยมันก็หมดเวลาแต่ว่าด้วยตอนนี้มีแค่ระบบซูมเข้ามาใช่ไหมครับแล้วเราก็ช่วงจังหวะสำคัญที่เราจำเป็นต้องใช้ความรู้ความสามารถของเราเราก็ใส่เข้าไปตรงนั้นก็เลยทำให้เราสามารถที่จะรับ หน้าที่ความรับผิดชอบตรงนี้ได้ครับ
อาจารย์มีมุมมองต่อการส่งเสริมสังคมที่มีมีคุณธรรมมีจริยธรรมอย่างไรครับ
ครับคือจริงๆเรามองว่าประเทศเราเนี่ยมีชื่อเสียงที่ดีนะของความเป็นประเทศพุทธศาสนานะครับแต่ว่าในเนื้อแท้ของเราเองเนี่ยเราก็ต้องเอ่อยอมรับกันอย่างตรงไปตรงมาว่าความเป็นพุทธของคนไทยเนี่ยนะฮะที่จะถึงพร้อมเนี่ยความเป็นพุทธเนี่ยต้องบอกว่าเรายังต้องไปต่ออีกมากมายนะครับถามว่าแล้ว เมื่อความจริงปรากฏอย่างนี้มันจะทำอย่างไรสิ่งสำคัญคือว่ามันต้องเกิดการสร้างระบบนิเวศนะครับตั้งแต่ในครอบครัวซึ่งเป็นสถาบันที่เล็กที่สุดแล้วก็สำคัญที่สุดวันนี้ผมมองว่าหัวใจสำคัญของสังคมไทยที่เราจะเคลื่อนต่อนะฮะต้องกลับมาดูในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีเวลาที่จะได้ดูแลลูกหลานตัวเองเนี่ยมากน้อยแค่ไหนแล้วก็อย่างไรแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีโดยไม่ใช่พูดนะฮะแต่เป็นตัวอย่างโดยการกระทำให้ลูกได้เห็นและให้ให้ลูกเนี่ยได้ซึมซับอย่างไรผมว่าอันนี้เป็นโจทย์สำคัญของประเทศไทยนะครับบางทีเราอาจจะบอกว่าไปฝากความหวังเอาไว้กับกับโรงเรียนสถาบันการศึกษา นะครับแวดวงการเมืองนักการเมืองอะไรผมว่าอันนั้นเป็นปัจจัยภายนอกทั้งหมดเลยปัจจัยที่ถือว่ามีบทบาทมีอิทธิพลมากที่สุดในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมคือระบบนิเวศของครอบครัวเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดพ่อแม่ตระหนักเรื่องตรงนี้นะฮะซึ่งพ่อแม่ในยุคปัจจุบันก็จะเป็นคนรุ่นใหม่ ซึ่งก็จะเป็นคนคนละเจนกับสมัยที่เราเรามีชีวิตอยู่เนี่ยถามว่าได้มีเวลาที่จะได้สะท้อนถึงบทบาทตัวเอง ในการสร้างครอบครัวขึ้นมาแค่ไหนอันนี้เป็นโจทย์ฮะวันนี้ก็ต้องกลับมาดูอาจต้องมีโรงเรียนสอนพ่อแม่ด้วยซ้ำไปนะครับแต่หัวใจสำคัญของการส่งเสริมคุณคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยอยู่ที่ครอบครัวนะครับและสำคัญที่สุดก็คือว่า ไม่ควรแค่เป็นเรื่องของการ พูดกันหรืออะไรกันแต่ว่าเป็นเรื่องของการสร้างวิถีชีวิต วิถีชีวิตนะฮะการปฏิบัติตนในแต่ละวันนะครับเป็นคนตรงต่อเวลาอย่างไรมีระเบียบวินัยไหมนะฮะพอเพียงแค่ไหนการใช้ทรัพยากรธรรมชาติทั้งหลายทั้งหลายทั้งปวงนะฮะหรือว่าความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ย คือพ่อแม่สำคัญมากที่ต้องให้ลูกได้เห็นแล้วก็ซึมซับก็เลยกลับมาที่ตรงนี้ฮะว่าหน่วยย่อยที่สุดของสังคมเราคือครอบครัวครับ
คุณพ่อคุณแม่สมัยนี้ก็จะต้องออกไปทำงานนอกบ้านบางทีก็ทั้งทั้งคุณพ่อคุณแม่เลย ก็เลยไปพึ่งทางคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายในรูปแบบอย่างนี้อาจารย์มีความเห็นยังไงครับ
ครับผมก็ก็เห็นว่า สภาพสังคมไทย นะครับเราก็เป็นแบบนั้นจริงๆโดยเฉพาะถ้าเป็นสังคมต่างจังหวัดด้วยเนี่ยก็คือพ่อแม่ทำงานในเมืองนะครับแล้วก็ให้ลูกหลานเนี่ยก็อยู่ในความดูแลของอีกเรียกว่าเจนเจนที่แบบอาจจะมีความห่างไกลกับเด็กสมัยใหม่ก็เป็นโจทย์ที่ ท้าทายมากสำหรับสังคมไทยนะครับผมคิดว่าก็ต้องต้องช่วยกันนะฮะพ่อแม่เองก็ต้องพยายามจัดเวลานะฮะที่จะได้มามาดูแลลูกนะฮะอย่างน้อยเนี่ยใช้เวลาในช่วงเสาร์อาทิตย์ด้วยกันหรือว่าในแต่ละวันแต่ละวันจะต้องมีกิจกรรมที่เราเรียกว่าเป็น กิจกรรมครอบครัว ที่มีคุณภาพด้วยกัน กิจกรรมที่ทำให้เกิดการซึมซับการซึมซับเนี่ยผมต้องขออนุญาตยกตัวอย่างนะว่าแบบอย่างที่งดงามที่สุดของสังคมไทยก็คือการ เลี้ยงดูพระโอรสพระธิดาของสมเด็จย่านะครับที่ถ้าถ้าเราพูดภาษาสมัยใหม่เนี่ยก็คือเป็น single mom นะครับแล้วก็เป็นวัยรุ่นด้วยนะครับตอนนั้นพระชนมายุก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ในการที่ต้องเลี้ยงดูพระโอรสพระธิดาทั้งสามพระองค์ที่เมืองโลซานที่ ที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยแต่ทรงเลี้ยงดูได้ทรงเป็นแบบอย่างที่ทำให้เราเราได้เกิด พระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระอัจฉริยภาพถึงสองพระองค์คือรัชกาลที่แปดรัชกาลที่เก้าแล้วก็มีถึงสมเด็จพระพี่นางซึ่งทรงพระคุณที่ยิ่งใหญ่ต่อประเทศชาติของเราเนี่ยฮะก็มาจาก single mom แม่เลี้ยงเดี่ยวหนึ่งคนก็ในเมื่อสมเด็จย่าทรงทำได้เช่นนั้นเนี่ย ผมก็เชื่อว่าคนไทยทุกคนก็ทำได้และถามว่าท่านทรงทำอย่างไรฮะท่านก็ให้นะพระโอรสพระธิดาเนี่ยอยู่กับดินกับหญ้าครับอยู่กับดินกับหญ้าอยู่กับธรรมชาตินะครับเรียนรู้ไปนะครับไม่ได้มีของอะไรที่ต้องต้องแบบว่าเด็กอยากได้อะไรต้องให้นะครับเด็กอยากได้อะไรพระเจ้าอยู่หัวทรงอยากได้อะไรต้องเก็บเงินเองมีความมัธยัสถ์คือรู้รู้จักคุณค่าของเงินอันนี้เป็นสิ่งที่เราเนี่ยต้องถ่ายทอดเรื่องตรงนี้ให้กับลูกหลานของเราผมคิดผมมีความเชื่อว่าเราเนี่ยทุกคนเนี่ยทำได้ครับ
คุณผู้ฟังกำลังรับฟังการสัมภาษณ์ท่านอาจารย์ดอกเตอร์ดนัย จันทร์เจ้าฉาย เราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาติดตามรับฟังการสัมภาษณ์กันต่อครับ
Talk Wave ninety-five point five.
นี่คือรายการ Talk Wave เก้าสิบห้าจุดห้า กับผมยงยุทธมยลาภครับ เรามาติดตามการสัมภาษณ์ท่านอาจารย์ดอกเตอร์ดนัย จันทร์เจ้าฉายกันต่อครับ ในยุคสมัยปัจจุบันนี้ หลายท่านก็จะมองว่าคนที่อายุ น้อยๆนะครับในวัยรุ่นหรือว่าเพิ่งเรียนจบเนี่ยจะมีมุมมองที่ต่างจากคนที่อายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปีค่อนข้างเยอะอาจารย์คิดว่าสอง generation สองรุ่นเนี่ยจะมองในทิศทางเดียวกันได้อย่างไรบ้างครับ
ครับคือผมเห็นด้วยว่าวันนี้เนี่ยเราเรามีสังคมที่เอ่อมองกันไปคนละทิศคนละทาง นะครับซึ่งเมื่อใดก็ตามที่เราเปิดโอกาสให้เราใช้ความคิดนะครับเมื่อเรามีสองคน ก็ย่อมมีสองความคิดเรามีห้าคนในครอบครัว ย่อมมีไม่น้อยกว่าห้าความคิดอันนี้คือธรรมชาติของทั้งหมดคืออยากจะเรียนว่าความคิดเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนี่ยไม่เป็นไรนะครับความคิดสามารถที่จะให้เกิดความหลากหลาย เกิดความงดงามได้แต่สิ่งสำคัญเนี่ยมันจะต้องมี common values ครับมันต้องมีค่านิยมบางอย่างอยู่ร่วมกันค่านิยมตรงนั้นเนี่ยมันคือความจริงฮะความจริงก็หมายถึงว่าความจริงเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเนี่ยคิดไม่ได้ครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราคิดเราจะหลุดออกจากความจริงวันนี้ถามว่าทำอย่างไรที่เราจะสามารถที่จะเชื่อมนะ generation gap ความต่างของเจนต่างๆที่เจนแต่ละวัยแต่ละวัยสิบปียี่สิบปีก็ยิ่งยิ่งมีความคิดที่ต่างกันออกไปเรื่อยๆซึ่งผมมองว่าความต่างตรงนั้นไม่เป็นไรฮะแต่มันต้องมีจุดเชื่อมเดียวกันจุดเชื่อมเดียวกันน่ะมันคือความจริงความจริงก็คือว่าเอ่อคนในครอบครัวนะฮะจะต้องเห็นประสบการณ์เดียวกัน ด้วยกันแต่วันนี้เนื่องจากว่าประสบการณ์มันต่างกันยกตัวอย่างเด็กก็จะมีชีวิตนะฮะอยู่ในมือถือนะครับโลกของเขาทั้งใบก็คือสิ่งที่เขาสามารถจะ search ได้ค้นได้ใน Search Engine ใน Google หรือในแพลตฟอร์มต่างๆนี่คือโลกของเด็กสมัยใหม่ซึ่งแน่นอนต่างจากโลกของเด็กหรือว่าคนรุ่นก่อนรุ่นก่อนซึ่งอาจจะไม่มีเทคโนโลยีแบบนี้เลยซึ่งผมคิดว่าไม่เป็นไรครับได้หมดได้หมดเลยแต่ทำอย่างไรเนี่ยความคิดที่หลากหลายตรงนั้นเนี่ยอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงเดียวกัน อันนี้เป็นโจทย์ที่สำคัญเพราะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการที่เราจะเชื่อมแกปตรงนี้ให้ได้ครับมันจะต้องมีเวลาให้กับคนในครอบครัวซึ่งต่างเจเนอเรชันกันนะครับจะได้มีโอกาสใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ในบางสถานที่ที่มันจะเกิดประสบการณ์ร่วมกันเมื่อเกิดเกิดประสบการณ์ร่วมกันแล้วเนี่ยอาจจะคิดไปทางซ้ายไปทางขวาไปข้างบนไปข้างล่างมันมันจะไม่มีปัญหาที่จะมาขัดแย้งกันเพราะว่าเรามี common value คือค่านิยมเดียวกัน อันนี้เป็นโจทย์ครับแล้วต้องเรียนคุณหมอขอขอเรียนคุณหมอว่าวันนี้ผมเองได้มีโอกาสได้ทำโครงการหนึ่งซึ่งทำมาตั้งแต่ปีสองห้าหกหนึ่งตอนนี้ก็ประมาณ หกเจ็ด ปีนะฮะโครงการนี้ชื่อว่าตามรอยพระราชา นะฮะถามว่าเราทำอะไรครับเราก็เปิดโอกาสให้กับคุณครูอาจารย์ผู้ปกครองแล้วก็เด็กเยาวชนซึ่งหลายเจเนอเรชันเลยครับแล้วเวลาที่มาเนี่ยเรียกว่าคิดกัน คนละขั้วเลยเราบอกไม่เป็นไรคิดยังไงก็ปล่อยให้ใจคิดมาแต่ขอให้เราได้มามาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสักนิดหนึ่งก็พาไปลงพื้นที่โครงการของพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งปัจจุบันนี้โครงการพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามีถึง ห้าพั หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด โครงการนะเราตามมาเนี่ย หกเจ็ด ปี เราตามมาได้ประมาณ สี่สิบ กว่าโครงการเท่านั้นเอง ต้องใช้เวลาประมาณเกือบ ห้าร้อย ปี ที่เราจะตามโครงการพระองค์ท่านได้หมด แต่ผลลัพธ์ที่เราได้ครับ จากการที่เด็กได้มาสัมผัส สัมผัสเห็นความเป็นจริงของคุณตาคุณยายที่เอ่อ เก็บดอกบัวขายดอกละบาทสองบาท แล้วเด็กก็จะมีความคิดว่า เอ๊ะ เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เป็นวาทกรรมหรือเปล่า เป็น propaganda หรือไม่เนี่ย พอเด็กได้เริ่มมาเห็นความจริงว่าคุณยายซึ่งเก็บดอกบัวขายแค่ดอกละบาท แต่ช่วงโควิดชีวิตไม่เดือดร้อนใดๆ สามารถอยู่รอดได้ เด็กดูสภาพคุณยายแต่งตัวไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์ไม่มีของหรูหราแพง เด็กเด็กก็ถามนะครับ นี่เด็กมหาวิทยาลัยที่ไป เด็กถามว่าแล้วต้องคุณยายต้องไปกู้เงินที่แบงก์อ่ะ แล้วเอาหลักทรัพย์อะไรไปกู้ เด็กก็เด็กก็ประหลาดใจครับคุณหมอครับ เพราะว่าคุณยายก็ตอบความเป็นจริงว่าก็เพิ่งไปซื้อรถ Honda ให้ลูกที่จบมหาวิทยาลัยนะครับ ประมาณ สองล้านบาท ก็ใช้เงินสดของตัวเอง เพราะว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงสอนให้ทำบัญชีครัวเรือน พอเด็กได้เห็นความจริงแบบนี้ ซึ่งมันเป็นความจริงที่มันทรงพลังมาก ความคิดเปลี่ยนจากเช้ามาตอนเย็นเนี่ยเปลี่ยนไปเลยฮะ อาจจะยังไงก็ตามเนี่ย แต่ว่าผมว่าวันนี้สิ่งที่เป็นโจทย์ของพวกเราทุกคนเนี่ย ต้องให้เด็กทั้งหลาย แล้วก็พวกเราทั้งหลายด้วยนะครับ ผมก็เชื่อว่าแม้กระทั่งผู้ใหญ่เองก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปสัมผัส ผมเราใช้คำว่าห้องเรียนที่ใหญ่ที่สุดในโลกของในหลวง นะฮะ ซึ่งเราเชิญหลายๆมหาวิทยาลัยไป ตอนแรกมหาวิทยาลัยก็บอกว่าโอ้ไม่ต้องไปงบประมาณเขาหมื่นกว่าล้าน เขาสามารถจะเนรมิตทุกอย่างได้บอกอาจารย์ครับกรุณามาเถอะครับ พอมาถึงปั๊บกราบ แผ่นดินได้แล้วบอกออกเข้าใจแล้วว่าจะสู้ได้อย่างไร ก็จะมีมหาวิทยาลัยไหนที่จะสามารถสู้มหาวิทยาลัยแห่งชีวิตของพระเจ้าอยู่หัวได้นะฮะ แล้วสิ่งที่อัศจรรย์มากก็คือว่าเราอาจจะมองว่าปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหรืออะไรก็ตามเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเรา แต่หลายคนก็ไม่ทราบครับว่าวันนี้เนี่ยโลกทั้งใบจะไปต่อได้หรือไม่ โลกทั้งใบนี้จะอยู่รอดได้หรือไม่เนี่ย ยู เอ็น นะครับ องค์การสหประชาชาติได้ประกาศแล้วนะครับ เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน สิบเจ็ด ข้อ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า ยู เอ็น เอส ดี จี สองพันสามสิบ สิบเจ็ด ข้อหลัก และมีประมาณ สี่ร้อย ข้อย่อย ทั้ง สิบเจ็ด ข้อนั้นนะได้รับแรงบันดาลใจจากในหลวงรัชกาลที่เก้า ซึ่งอยากให้คนไทยได้รู้ว่าสิ่งที่พระองค์ทรงทำเนี่ยยิ่งใหญ่นะครับ ไม่ใช่ว่าเราเห็นเศรษฐกิจพอเพียงก็คือโคกหนองนาโมเดล อันนั้นใช่ แต่ถามว่าทำไมต้องเป็นโคกหนองนาโมเดล เพราะว่า ประชากรส่วนใหญ่ของคนไทย เราคือเกษตรกรชาวไร่ชาวนา พระองค์ก็ทรงต้องให้ความสำคัญกับกับ sector นี้หรือว่ากลุ่มนี้ แต่ว่ารับสั่งไว้ชัดเจนนะว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นของคนทุกระดับทุกสาขาอาชีพ มีทั้งหมด สิบสี่ บรรทัด ไม่ใช่จะต้องไปทำไร่ไถนาเลี้ยงปลาปลูกข้าวใส่เสื้อหม้อห้อม นั่นคือความคิดที่ผิด แล้วเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้หมายถึงว่าจะแค่มีความพอใจอยู่กับพออยู่พอกินเท่านั้นนะฮะ รับสั่งว่าสามารถที่เราจะเป็นมหาเศรษฐีอย่างยั่งยืนได้ด้วย แต่มันต้องมีตามลำดับตามขั้นตอน แต่วันนี้พวกเราเนี่ยมองไม่เห็นไปไม่ถึงและอาจจะไม่เข้าใจ ว่าได้ทิ้งมรดกที่เป็นขุมทรัพย์ทางปัญญาที่ยิ่งใหญ่ให้กับโลกนี้อย่างไรนะฮะ
คุณผู้ฟังกำลังรับฟังการสัมภาษณ์ ดอกเตอร์ดนัย จันเจ้าฉาย เรื่องราวของโครงการตามรอยพระราชา ซึ่งได้นำนักศึกษาและครอบครัวลงพื้นที่เยี่ยมชม สัมผัสและเรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ได้สร้างคุณประโยชน์อย่างยิ่งใหญ่ต่อสังคมไทย คนไทยในทุกช่วงอายุ และคนไทยในรุ่นต่อๆไป ขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังการสัมภาษณ์ท่านอาจารย์ดอกเตอร์ดนัย จันเจ้าฉายกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ รายการ Talk Wave ขอขอบคุณท่านอาจารย์ดอกเตอร์ดนัย จันเจ้าฉายเป็นอย่างยิ่งครับ
Talk Wave ninety-five point five.
คนยุคนี้ทำงานหนัก
พญาไทพหลโยธินจึงทำงานหนักด้วย
เครียดกดดันมากขึ้น
พญาไทพหลโยธินเราจึงดูแลทั้ง Physical และ Mental
คนยุคนี้เวลาแทบไม่มี
เราจึงใช้ Digital Transformation ในการดูแล
ยุคนี้โรคภัยมันร้ายกาจ
เราจึงมีแพทย์เฉพาะทางที่ชำนาญ ยิ่งโลกเปลี่ยนไปโรงพยาบาลก็ยิ่งต้องล้ำหน้า สู่ยุคใหม่ของการดูแลสุขภาพ โรงพยาบาลพญาไทพหลโยธิน โทร หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง
Essence Extra Care ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้น ลดคราบเหลืองสะสม ด้วยพลังขจัดคราบจาก สาม เอนไซม์ ช่วยขจัดคราบเหลืองจากเหงื่อไคลที่เกิดจาก ดี เอ็น เอ มนุษย์ ลดกลิ่นอับ หอมนาน สามสิบ วัน ใช้ได้ทั้งผ้าขาวและผ้าสี เหมาะสำหรับซักเครื่องทั้งฝาบนและฝาหน้า มีจำหน่ายที่ห้างสรรพสินค้า ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ และช่องทางออนไลน์
ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการ Talk Wave เก้าสิบห้าจุดห้า เวลาของรายการหมดลงแล้วครับ พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีโดยประมาณ ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกา ผมยงยุทธมยลาภดำเนินรายการครับ และท่านผู้ฟังสามารถติดตามการเคลื่อนไหวของเราได้ผ่าน ym dot talkwave podcast ทาง YouTube และบน Facebook Page Talk Wave และสามารถติดตามกิจกรรมของสมาคมเวชศาสตร์วิถีชีวิตและสุขภาวะไทยหรือ ที แอล ดับเบิลยู เอ ได้ทาง ที แอล ดับเบิลยู เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช จากเว็บไซต์ everyday power dot com หนึ่งในคำกล่าวในภาพยนตร์ที่กลายเป็นประโยคอันเป็นอมตะไปแล้ว มาจากภาพยนตร์วัยรุ่นแนวตลกขบขันเมื่อปีคศสองพันสาม ภาพยนตร์ชื่อว่า What a Girl Wants ประโยคเป็นแนวตั้งคำถามเพื่อให้ข้อคิด Why are you trying so hard to fit in when you are born to stand out? คุณจะพยายามปรับตัวอย่างมากเพื่อให้เข้ากับคนอื่นๆในสังคมนี้ไปทำไม ในเมื่อคุณเกิดมาเพื่อแตกต่างจากคนอื่นอย่างโดดเด่นอยู่แล้ว สวัสดีครับ
Talk Wave ninety-five point five.
พญาไท Enrich your life with our passion.